สวัสดีค่ะทุกคน มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะโป๊ไม่รู้หรอกว่าคุณฟังแล้วคุณจะขำไหมนะโป๊ไปฟังมาจากช่องหนึ่งนะคะ น้องก็คุยแล้วโป๊ก็ขำขำนะคะ ไม่ได้ขำที่น้องเล่านะ ขำในเรื่องที่น้องเล่านะคะ เป็นเรื่องจริง น้องเป็นโค้ชสายฝอนะคะ น้องบอกว่ามีผู้หญิงคนนี้เขามาปรึกษาแหละ เขาเนี่ยคุยกับฝรั่งคนหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ แล้วฝรั่งก็ไปหาที่ประเทศไทยก็เดทกันนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องก็ไปบอกครอบครัวว่าตกลงแล้ว คนนี้แหละเอาแน่ เดี๋ยวเราไปกินข้าวไปเจอกันนะคะ ก็พากันไปสองคันรถนะคะ รถเก๋งคิดว่านะ <laughs> โปจำเรื่องราวเขาไม่ทั้งหมดนะ ก็ไปเจอที่ร้านอาหาร ฝรั่งไม่ได้คาดไว้ไงว่าผู้หญิงอาจจะพาครอบครัวมาเจอตัวเองอย่างนี้ เป็นโบทอะโบทนึกถึงตัวเอง ถ้าไม่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้าก่อน นึกถึงมิสเตอร์อย่างเงี้ย ก็น่าจะอึ้งนะ <laughs> แต่ตอนโบทอะโบทไม่ได้มีเซอร์ไพรส์มิสเตอร์ เราคุยกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงจะพาไปเจอใครบ้างอย่างนี้โบทต้องคุยให้เขารู้ก่อนนะ จะต้องจ่ายใครจ่ายเขาจ่ายโบทจ่ายคุยหมดเลยนะคะ ตกลงกันก่อนถึงจะทำสิ่งนั้นๆน่ะน้องผู้หญิงคนนี้โบเรียกเป็นน้องแล้วก็อาจจะเป็นพี่ก็ได้ <laughs> คือสาวไทยคนนี้นะ เขาไม่ได้บอกฝรั่งเอาไว้ว่าฉันจะพาครอบครัวมาเจอเธอนะ แล้วเธอก็ต้องจ่ายค่าอาหารทั้งหมดไม่ได้คุยกันไว้ก่อนไง ฝรั่งก็คงอึ้งอ่ะ แล้วฝรั่งก็ขอตัวไปห้องน้ำอิ่มแล้ว <laughs> ก็หายไปพักหนึ่งไง ทางผู้หญิงก็เอ๊ะทำไมไม่กลับมาสักทีไปถามพนักงานนะคะ พนักงานก็บอกว่าฝรั่งคนนั้นน่ะเขาไปแล้วล่ะ ทางผู้หญิงก็บอกอ้าวแล้วค่าอาหารล่ะ ฝรั่งเขาจ่ายส่วนของเขาแล้วเท่านั้นนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้เดทกันต่อนะ <laughs> โป๊ตมาเล่าให้มิสเตอร์ฟัง มิสเตอร์ขำ แต่มิสเตอร์ไม่ได้ขำในส่วนที่โป๊ตขำ คือโป๊ตขำเนี่ยโป๊ตขำในส่วนของผู้หญิงนะคะ ขำที่ว่าเขาไม่ได้คุยกับฝรั่งไว้ก่อน แล้วก็ทำให้ฝรั่งอึ้ง แล้วก็เพ่น เป็นโป๊ตโป๊ตก็เพ่นนะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้ตั้งตัวไว้ก่อน มิสเตอร์ขำ มิสเตอร์ถามก่อนว่าเป็นอเมริกันหรือเปล่าโป๊ตไม่รู้โป๊ตจำไม่ได้ คือฟังแล้วก็แบบจบ แล้วก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ติดหัวมากนักไง ก็มาเล่าให้เขาฟังเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นชาติไหนนะ มิสเตอร์บอกว่ามิสเตอร์ขำตรงที่ผู้ชายชิ่ง <laughs> ทำไมผู้ชายไม่จ่ายเงินนะโป๊ก็วิเคราะห์ในความคิดเห็นของโป๊ให้มิสเตอร์ฟังว่า he น่าจะไม่อยากจ่ายไง เพราะ he ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรมาก่อนเหมือนกับตอน I กับ you ไง หรือไม่อีกทีหนึ่งก็คือ he ไม่มีเงินที่จะจ่ายก็เป็นไปได้อะนะ อันนี้คือเรื่องของเขาคร่าวๆนะคะ สิ่งที่โบจะมา บอกให้คุณเอาไปคิดสำหรับสาวๆที่จะไปเดทเนี่ยนะ คุณจะเจอเขาครั้งแรกหรือเคยเจอเขามาแล้วก็ตามนะ แต่สิ่งที่น้องที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยคือเป็นการเจอกันเดทกันครั้งแรกๆโบแนะนำว่าให้คุณน่ะคุยกับเขาไว้ก่อน อย่างป้าโอ๊ตอะป้าโอ๊ตคุยเจอครั้งแรกเนี่ยโอ๊ตก็คุยเลยว่าจะต้องจ่ายแต่ ครั้งแรกโอ๊ตไม่พาเขาไปเจอครอบครัวนะโอ๊ตพาเขาไปเจอครอบครัวตอนที่ป้าโอ๊ตอะตกลงแล้วว่าเราจะ จดทะเบียนกันนั่นแหละถึงพาไป <laughs> แต่ถ้ายังไม่โอเคนะโบ๊ทไม่พาไปเจอใครเลย แล้วโบ๊ทก็คุยกับมิสเตอร์ว่า เขาจะต้องเป็นคนจ่ายทั้งหมดเนื่องจาก โบ๊ทอะจะต้อง เลี้ยงพ่อแม่พาเขาไปกินข้าวพาเขาไปเที่ยวเราก็ต้องจ่ายให้พ่อให้แม่เรา แต่ป้าโอ๊ตอะไม่ได้มีเงินเดือนเยอะที่จะจ่ายค่าโรงแรมค่าอาหารค่าอะไรที่ถ้าเราไปด้วยกันแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ที่สะดวกสบาย ตามที่เขาโอเคเขาก็คือมิสเตอร์เนี่ย ดังนั้น เมื่อมิสเตอร์ support ป้าโอ๊ตมิสเตอร์ก็ต้อง รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดมิสเตอร์โอเคมิสเตอร์ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเขามีเงินมากพอแล้ว ที่สำคัญคือ เขาไม่เซอร์ไพรส์ไงไม่ต้องเซอร์ไพรส์ <laughs> นะคะ เราอย่าคิดเองนะคุณผู้หญิงคุณสาวๆนะจะทำอะไรเหตุการณ์อะไรที่ เขาจะต้องเผชิญหน้าเนี่ยก็คุยกันก่อนนึกถึงตัวเองไว้ถ้าเขาไม่ได้บอกอะไรไว้เราแล้วอยู่ๆไปเซอร์ไพรส์เราอ่ะเราจะรู้สึกยังไง <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้หญิง ไปเดทกับฝรั่ง แล้วก็ไปมีอะไรกันพาเพื่อนไปด้วย ฝรั่ง จ่ายค่าโรงแรมให้พอเราจะกลับผู้หญิงที่เดทกับเขาเนี่ยก็นอนกับเขาห้องเดียวกันแล้วเพื่อนก็นอนอีกห้องหนึ่งก็คิดว่าฝรั่งน่าจะให้เงินเป็นค่ารถหรืออะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอันนี้ไปฟังใหม่ทีนึงไงเราอย่าคิดเองเออเองคุณตรงที่ที่ไปนอนกับเขามีอะไรกับเขาอันนี้ก็แล้วแต่นะความสมัครใจน้องที่เขาพูดถึงน่ะเขาพูดดีโบชอบตรงจุดที่ว่า ในเมื่อเราสมัครใจไปนอนกับเขาเองแล้วเราจะคาดว่าเขาจะให้เงินน่ะเราไม่ได้ไปขายตัวเอ้ยตรงนี้โบชอบมากๆอ่ะ เราไม่ได้ไปขายตัวถ้าเราขายตัวคือเราไปนอนกับผู้ชายแล้วผู้ชายต้องจ่ายเงินเราแต่นี่เราไม่ได้ไปขายตัวเรายินยอมเองแล้วผู้ชายก็ไม่ได้ ข่มเหงรังแก <laughs> เราเป็นคนยินยอมเองนะคะดังนั้นอย่าคิดเองเออเองแล้วเราไปเดทกับเขาเนี่ย เรามีเพื่อนไปด้วยอ่ะโปรดไม่รู้นะว่าผู้หญิงคนเนี้ยในเหตุการณ์เนี่ยเขาคุยไว้ก่อนไหมโปรดเดาว่าเขาไม่น่าคุยหรอกเพราะถ้าคุยอ่ะ จะต้องไม่มีปัญหาแบบนี้โบ๊ทก็นึกถึงเหตุการณ์ที่โบ๊ทเคยทำกับเพื่อนโบ๊ทตอนอยู่ไทยโบ๊ทอะ ติดต่อ ฝรั่งให้ฝรั่งที่ติดต่อเนี่ยไม่ใช่แบบใครก็ได้ไม่ใช่นะเพราะว่าไม่ใช่แม่สื่อแม่ชักคือฝรั่งเนี่ยเขามาจีบโบ๊ทแล้วโบ๊ทบอกว่าโบ๊ทไม่สนใจเขาเพราะมีแฟนอยู่แล้วแต่ไออะมีเพื่อนที่เขา สนใจอยากจะเดทจะลองดูไหมเขาก็ตกลงอะลองพอลองเสร็จปุ๊บก็มีการวางแผนว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนที่ไหนมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างตอนเราอยู่กรุงเทพแล้วจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยจะต้องบินไปโบ๊ทก็คุยกับผู้ชายก่อนว่า ไอกับเพื่อนไออ่ะไม่ได้มีเงินเยอะหรอกนะ ถ้าเราจะไปกันเนี่ยยูต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะยูโอเคไหมล่ะทั้งตั๋วเครื่องบินของเราสามคนตัวเขาตัวป้าโอ๊ตตัวเพื่อนค่าโรงแรมที่พักค่าเช่ารถค่าอาหารทุกสิ่งเลยผู้ชายโอเคเราก็ไปกันไง แล้วเวลานอน เขาก็นอนด้วยกันป้าโอ๊ตก็แยกก็ไม่เป็นไร เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ป้าโอ๊ตได้ทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะเกี่ยวกับผู้ชายอ่ะ คุณอย่าเซอร์ไพรส์เขา <laughs> คุณอย่าเซอร์ไพรส์เขาถ้าคุณไม่ชอบเซอร์ไพรส์ในลักษณะแบบนี้นะไม่ใช่เซอร์ไพรส์แล้ว happy มีความสุขอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่อันเนี้ยช่วงที่ยังไม่ได้ตกลงจะเป็นอะไรกันจริงจังเลยอย่าไปเซอร์ไพรส์เขานะคะถึงแม้ว่าจะตกลงจริงจังคบกันแล้วเป็นอะไรกันแล้วถ้า คนของคุณไม่ชอบการเซอร์ไพรส์ก็อย่าไปเซอร์ไพรส์เขาคู่โอ๊ตเนี่ย ไม่มีเซอร์ไพรส์เราคุยกันแล้วเราจะไม่เซอร์ไพรส์อะไรเราต้องคุยกันก่อนแม้กระทั่งซื้อของให้กันเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่า ถ้าเซอร์ไพรส์แล้วไม่ชอบของสิ่งนั้นจะไม่แตะกันอีกเลยทั้งคู่นะคะเราไม่มีเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> แค่นี้ ฟังแล้วได้ประโยชน์ได้ข้อคิดอะไรก็ดีใจนะคะแล้วแต่แต่ละคนจะเอาไปคิดเลยนะคะ เรื่องนี้ก็เป็น เรื่องที่ดีอะนะโบ๊ทมาคุยให้สำหรับคนที่ไม่ได้ไปฟังช่องที่โบ๊ทฟังมาคุณจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นแบบนี้มีแบบนี้ด้วยแต่ถ้าคุณฟังช่องที่โบ๊ทไปฟังเขามาอันนั้นจะเป็นรายละเอียดมากกว่านะคะก็ดีนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอให้มีความสุขโชคดีจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าเซอร์ไพรส์ <laughs> แบบนี้ไม่เอา <laughs>